เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons Td ภาค หก ครับผม เอาล่ะ ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ ก็เปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็ดูซิ Daily Challenge Snipe นะครับ อืม Snipe ยังไง Snipe ยังไงเนี่ย แต่ให้ hero เป็นเจ้า Churchill มาก็ถือว่า รุนแรงเอาการเหมือนกันนะ เกมนี้ให้เล่น dart ด้วย โอเค งั้นแปลว่าเราสามารถใช้ dart แบกต้นเกมได้ ปะ เพื่อที่จะซื้อ hero ไง hero ตัวนี้แพงมากและเล่นแบบ hard ด้วยสิ แบบ hard น่าจะเป็นปัญหากับเรานะครับ เพราะว่ามัน มันแพงไง ไว้ตรงนี้ hero ราคาเกือบ สองพัน โอ้โห ผมเลยพยายามจะสร้างแค่ตัวเดียวให้ได้ เอาตัวเดียวให้อยู่ ถ้าไม่อยู่ต้องต้องเสริมอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ผมเสริมไปเลยแล้วกัน เหมือนเราใช้เงิน <laughs> สองร้อย ในการที่จะเอา hero มาก่อน ผมว่าควรมีสองตัว ไม่งั้นมัน ลุ้นเกินไปครับ โจมตีเข้าไป ขว้างลูกดอก ขว้างลูกดอก เอาล่ะ เรามีเงินพันหนึ่งละ hero ตัวนี้นี่เป็นหนึ่งใน hero ที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ลองใช้กันดูครับ แต่ว่าส่วนตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเขาเพราะว่าราคามันแพง มันซื้อตั้งแต่ต้นเกมเลยไม่ได้ไง แปลว่าการเก็บเลเวลของเขาก็จะช้าลงไปอีก แต่เรื่องความแข็งแกร่งแล้ว โอ้โห เป็นหนึ่งในตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเลยครับ โอเค ผมจะรีบวาง hero ให้ได้แล้วก็เล่นการเงินอะถ้ามี hero ตัวนี้ผมว่าเราวาง banana farm ได้รัวๆเลย เห็นนะ dart ต้องสองตัวจริงๆ มันเลยแบบพอดีพอดีเรื่องการป้องกัน ไม่รู้สึกว่าอันตรายเท่าไหร่ มันใกล้ได้ละ hero ปรับเป็น strong ครับ การโจมตีของเขาอ่ะ มันจะยิงด้วยลูกปืน เหมือนรถถัง แต่พอเขาเลเวลสูงขึ้นเขาจะมีปืนกลเพิ่มขึ้นมา อันนั้นน่ะตัวเด็ดเลย ไม่ว่าปืนจะยิงปรับเป็น strong หรืออะไรยังไงก็ตาม ปืนกลจะยิงเป็น first เสมอ ข้อนั้นดีนะ แต่นี้การเงินผมมาจาก Banana Farm เพราะว่า Buccaneer ตัวที่ผมชอบเนี่ย มันไม่ได้ให้เล่นสายล่างเป็น tier สามไง ผมเลยไม่เป็นไร เรือดำน้ำให้เล่นสายล่างได้ มีวิลเลจให้ มี Alchemist สายบนใช่ไหม โอ้โห แต่นี้เล่นได้หลากหลายมากๆเลยครับ โอ้ ให้ให้ pilot มาด้วย แต่ว่า ไม่ได้ให้เล่นสาย support งั้นเราก็ไม่สามารถย้ายตำแหน่งของ Alchemist ได้ เพราะฉะนั้นแผนนี้ก็ต้องเปลี่ยน เครื่องบิน โอ้ เครื่องบินให้เล่นสายโหดได้ น่าสนนะ เอาล่ะ แต่ก่อนอื่นขอ วาง banana farm ก่อน วาง banana farm เข้ามาแล้ว เราจะเก็บเงินครับเพื่องอก banana farm เพิ่มขึ้นมาอีก เดี๋ยวรอ hero มีปืนกลเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็คือโหดเลยครับ การป้องกันจะดีขึ้นมาก อันที่สอง ได้มาแล้ว เอาสองต้นก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยอัปเกรดไปเลย เพราะว่าผมอยากให้มันลองดู ถ้าเราแบบว่าสร้างจำนวนน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆอัพมันขึ้นมาเนี่ย มันจะได้เงินเยอะกว่าหรือเปล่า เนี่ยปืนกลมาแล้ว ปืนกลในนี้ตัวเด็ดเลยครับ สามพันหนึ่ง นะ แพงเหมือนกัน อุ๊ย พังตัวยังตีไม่ได้ ไม่เป็นไร hero เลเวลยังไม่ถึง ต้องอีกเลเวลหนึ่ง ใช้หนามข้างหลังจัดการไปก่อน อีกเลเวลหนึ่งเขาจะตีพังตัวเป็น แล้วผมยังไม่อยากอัพเจ้า Dart Monkey ครับ ผมอยากเก็บเงินเอาไว้เพื่อซื้อ banana farm ก่อน รอขึ้น level up อีกตริ้งหนึ่งอ่ะ เขาตีพังตัวเป็นก็สบายละ โอเค เห็นไหม มันตัวพวกนี้มันมันสู้สบาย ตัวเขาว่าเก่ง hero ตัวนี้เก่ง มันเก่งด้วยตัวมันเองครับ ตัวเหล็กตีได้อะไรตีได้ แต่ว่าหลังๆถ้าเราเสริมด้วยวิลเลจเข้าไปสักหน่อยหนึ่ง hero จะ ตีได้ครบทุกรูปแบบ ปืนกลของเขาจะดีขึ้นมากเลย ผมว่าหนึ่งในความเจ๋งของ hero ตัวนี้คือปืนกลนั่นแหละ มันทำให้มันแบบ ค่อนข้างที่จะเคลียร์บอลลูนได้แบบสบายๆ ตัวปืนปรับยิง strong ปืนกลยิง first คือแบบมันเป็นการป้องกันที่ดีอะ อัปเกรด เอาอีก <coughs> แต่ค่อนข้างแพง สามพัน กว่า แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างนี้มันก็ได้เงินเยอะขึ้น เร็วขึ้น เพราะว่า Banana Farm เรากลายเป็น tier สามแล้ว มันจะให้เงินเยอะขึ้น ให้พลังชีวิตด้วย อืม ได้อีกต้นหนึ่ง ด่านนี้เป็นแบบ hard ถ้ามีเงินเยอะหน่อยๆ ก็จะรู้สึกปลอดภัยนะ แต่เรา เราจะสามารถสร้างอะไรได้เยอะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าด่าน สี่สิบ เนี่ยเขาสามารถป้องกันได้หรือเปล่าอะนะ แต่ผมค่อนข้างเชื่อว่าได้นะ ถ้าเป็น hero ตัวเนี้ย สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ได้อีกแล้ว อือหือ เติมอีก ติงติงขึ้นมา เหมือนเดิม สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตอนนี้ด่าน สามสิบเก้า กำลังจะเจอด่าน สี่สิบ ละ แต่เท่าที่ดู hero ก็ยังสู้ได้ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะ อย่างที่เรารู้ครับเขามีแค่ตัวเดียวไง หลุดไหมโอ้โหหลุดเยอะด้วยนั้นน่ะ งั้นอันนี้เอาใหม่ เพราะว่าทำไมต้องเอาใหม่ เพราะกอง regen อะ regen rainbow อะ damage มันหนักมากครับ ผมไม่อยากไม่อยากโดน damage แล้วก็ไม่อยากเสียเงินกับการที่ไม่ได้ฆ่ามัน การป้องกันของ hero ตัวเดียวยังไม่พอ เพราะฉะนั้นเราต้อง เสริมพวกนายขึ้นมาแล้วล่ะ ถ้าเป็น quick แค่ quick shot นี่จะช่วยได้หรือเปล่านะ โอเค ก็น่าจะดีขึ้นนะ เอาเป็น crossbow มาเลยอะ เมนก็ต้องปรับให้ hero ของเราแบบมันตี first ไง พอมันตี strong อะมัน เอ้า ทำไมครั้งนี้ง่ายเลย ครั้งนี้ง่ายเลยครับ พออัปเกรดแค่นิดเดียวจริงๆอะ ปรับเป็น strong ต่อ <coughs> โอเค banana farm จำนวนพอได้อยู่ เติมเข้าไปอีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาที่จะเน้นการโจมตีอย่างเดียวแล้ว เราขอแบบการเงินอีกสักนิดนึงนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินจะดีที่สุดด้วย ช่วงด่าน สี่สิบ ไป ห้าสิบ นี่แหละ จะเป็นช่วงที่ให้เงินเยอะที่สุด แล้วสบายที่สุด ประมาณว่าถ้าเราผ่าน สี่สิบ มาได้ด่านตรงนี้เราก็ผ่านได้ครับ ขออีกต้นหนึ่ง มีสัก เอาให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้ เก้าต้นเนาะ เก้าต้นก็พอ อัพอีกป้อง โอเค เดี๋ยวถ้ายังไม่ถึงด่าน สี่สิบ ผมยังอัปเกรดได้ อัปเกรดให้ได้เงินมากขึ้นไปอีกนะครับ และด่านนี้เป็นแบบ hard แต่ถ้ามี banana farm ขนาดนี้นี่ผมพบว่าปลอดภัยแล้วล่ะ เรื่อง การเงินน่าจะสบายๆในช่วงท้ายไปเลย โอเค จริงๆอ่ะ ถ้าเราเก็บเงินแล้ว อัพเป็น tier สี่ขึ้นไปนี่ก็ดีเหมือนกันนะ คือถ้าเราอยากได้การเงินที่เพิ่มขึ้นไปอีกไง อืม โอเค เงินค่อนข้างดีนะ และการป้องกันก็แอบดีมากด้วย อือหืออือหืออือหือเดี๋ยวรับดีกว่า ยิ่ง up tier ขึ้นไปอีกการเงินยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับแต่ต้องแลกกับว่าเราเอาเงินไปลงกับ เราเอาเงินเพื่อต่ออนาคต แต่ถ้าไม่งั้นนะเราต้องอัพเจ้าตัว Dart Monkey ให้เก่งขึ้นหน่อย ก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่การเงินช่วงนี้จะเร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะ แต่ความลำบากมันก็เพิ่มขึ้น อย่างที่บอกเราพ้นด่านสี่สิบไปละ ด่านสี่สิบมาห้าสิบอ่ะจะเป็นช่วงที่สบายที่สุดแต่หลังจากนั้นก็จะเป็นจุดที่เริ่มยาก จะให้โอกาสเราอีกนิดนึงให้แสดงพลังขึ้นมาว่าการป้องกันแค่นี้เนี่ย มันสามารถไปได้เท่าไหร่ ถ้ามันไปได้เยอะ เราก็ยัง เติมเงินให้กับตัวเองได้อีกเยอะครับ แต่รู้สึกว่าตำนานของเราจะจบแล้วแหละผมบัฟมันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยหลุดครับเพราะว่ามันตีสตรองไง อ่ะแต่หลุดหลุดแค่นั้นไม่เป็นไรหลุดแค่ตัวที่ไม่ใช่เรนโบว์ผมโอเค อ่ะผมว่าการป้องกันมันต้องเพิ่มครับ แล้วนายปรับเป็นลาสดีกว่า เราเพิ่มการป้องกันครับอัพ crossbow ขึ้นมาให้เขาโจมตีติด critical ได้ โอเคงั้นผมว่าเราไปโลภต่อดีกว่า การป้องกันเริ่มดีขึ้น ผมปรับให้ปืนเนี่ยยิงเป็นลาสครับให้มันยิงเข้าไปที่เส้นทางหันไปทางเข้าตลอดเพื่อให้กระสุนที่มันยิงเนี่ยมันโดนหลายตัวให้ได้มากที่สุดตลอดเวลา เพราะว่าถ้ามันหันกระสุน ไปตรงด้านข้างอย่างเงี้ยการโจมตีของมันจะน้อยลงทันที การโจมตีโดยรวมมันจะหายไป ถ้าเรามองภายในภาพกว้างนะ แต่โดยรวมยังดีอยู่นะ การเงินเริ่มกลับมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีก ยิ่งอัพก่อนด่านหกสิบจะยิ่งดีเพราะหกสิบเนี่ยจะได้เงินปรืดมาก้อนหนึ่งแบบนั้นแหละ น่าจะไหวนะ แอบสบาย เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้วครับแต่เราต้องไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยนั่นเอง เพื่อเก็บ Insta Monkey ครับ ต้องใช้ buff สักหน่อยเพราะมันยิงตัวสีดำไม่ได้เดี๋ยวผมต้องใช้ Village ช่วยในด่านนี้ด้วย การเงินมันเหลือแค่สามตัวเองครับที่จะทำเป็น tier สี่ ผมคงไม่เล่น tier ห้าในตานี้ แต่ถ้าถ้าถ้ามันเปิดโอกาสให้ผมทำได้เช่นการป้องกันมันแบบมันอยู่ได้ยาวๆนี่ผมอาจจะทำนะ กองเซรามิกกองนี้น่ากลัวครับ น่ากลัวเพราะผมปรับยิงเป็น last ด้วยสิ ต้องปรับยิงเป็น first ด่านนี้ต้องปรับเป็น first อืม เพื่อให้ปืนปืนใหญ่ของมันยิงโดยรวมให้เยอะกว่านี้หน่อย การป้องกันด่านนี้ลำบากครับ ด่านนี้เป็นด่านที่เซรามิกมาเยอะมาก แต่ว่าถ้าเราปรับเป็น first อ่ะ มันจะไม่มีปัญหา บางด่านถึงแม้ว่าเราจะปรับอะไรก็ตาม เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับการป้องกันได้จริงๆนะ มันก็จะหลุดน้อยลง ผมปรับให้มันยิงกระสุนดำเข้า ให้มันยิงตัวดำเข้า โอเค ป้องกันได้นะ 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 ได้ไหม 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 พอดี หลุดไปบ้างด่านนี้ แต่เพื่อการเงินนะ เพื่อการเงินครับ ผมยอมไม่ได้ ยิง missile ไป ตัดกำลังมันให้ได้เยอะที่สุด อีกนิดนึงเราจะเล่นการป้องกันอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้เราขอการเงินก่อน อีกนิดเดียวเอง ยิงเข้าไป อีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะ ผมไม่ยอมหรอก อีกนิดเดียวครับทุกคน ตัวนี้แล้วผมจะเน้นป้องกันละ แบบจริงจัง โอเค ถ้าได้ Crossbow Master มาเสริมเนี่ย ผมว่าการป้องกันน่าจะน่ารัก Crossbow Master เป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากในเกมนี้นะครับ อย่าได้ดูถูก tier สี่ไป tier ห้านี่แข็งแกร่งคนละแบบเลย เป็นคนละตัวไปเลยดีกว่า เฮ้ยยิง missile ได้ ว้ายเผยยิงตอนก่อนที่มันพัง เยี่ยม โอเคครับ จะได้ละ มันใช้เงินประมาณ สองหมื่นสี่พัน นี่ได้แล้ว ปรับเป็น large ตัวหนึ่งให้มันยิงตรงตลอดเหมือน hero ตัวนี้ hero ตัวนี้ผมว่าปรับเป็น large เหมือนกัน ให้มันยิงได้เยอะที่สุดครับ และเสร็จแล้วตัวนี้นี่เดี๋ยวผมปรับเป็น first เนี่ยพอได้ Crossbow Master ปุ๊บ การป้องกันรู้สึกว่าจะดีขึ้นมาก หยุดก่อนเลย ผมว่าการเงินเราน่าจะสร้าง tier ห้าได้แล้วถ้าอย่างเงี้ย เพราะการป้องกันดีขึ้นมากจริงๆ Crossbow Master จะตีได้ครบทุกรูปแบบ หลังจากที่กลายเป็น tier ห้า tier สี่เขาจะตีเหล็กไม่เข้า แต่ถ้าเป็น tier ห้าปุ๊บเขาจะตีได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันดีขึ้น ทะลุทะลวงเยอะ วงระยะโจมตีกว้าง แล้วก็โจมตีติด critical ได้ ติด critical ก็ทำให้โดน damage สิบเท่า มันเหมาะที่จะไว้ละลายพวกตัวเรือบินมากๆเลยครับ ได้ tier ห้าด้วย โอ้โห แหลมเลย tier ห้าจะทำให้หลังจากที่จบด่านเราจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามามากขึ้น แป๊บเดียวเงินกลับมาแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเท่านั้นอะเราได้ Crossbow Master สองตัว ว้าว จริงๆผมเน้นแค่สองแค่แค่สามตัวตรงนี้นี่ยังได้เลยเกมนี้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้จะเป็นแค่ตัวเสริม ตัวเสริมความโหดครับ เอาให้ Attack Speed เพิ่มขึ้นก่อน แล้วก็ไปสายกลาง เพื่อทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบ ถึงแม้ว่าจะตีได้ครบทุกรูปแบบอยู่แล้วก็จริง แต่สายกลางจะทำให้เราสามารถเป็นสาย Call to Arms เพื่อ buff buff พลังโจมตีให้กับตัวที่อยู่รอบๆได้ แต่ผมเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเล่นเจ้านี่ครับ เอาเชมิสสายน้ำยา buff สายน้ำยา buff ถ้าได้ tier ห้ามา มันจะ buff ให้โหดยิ่งขึ้นไปอีก hero ตัวนี้จะเก่งยิ่งขึ้นอีกมาก รวมไปถึง Crossbow Master ด้วย โหดเลย ผมบอกเลยว่าโหดเลย โหดแล้วครับ ไม่มีอะไรหยุดพวกเราได้แล้ว ผมบอกแล้วหลังจากที่การป้องกันมันได้แล้วเอ้ยการเงินมันได้แล้วเนี่ย ผมจะไปการป้องกันล้วนๆเลย ตัวนี้ได้รับ buff ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผมจะเอามาแค่วางแค่ tier สี่เท่านี้เท่านั้น เพื่อทำให้ตัว primary วงโจมตีกว้างขึ้นมากนะ มันกว้างขึ้นเพราะการ buff น้ำยาด้วย แทบจะเต็ม map เลยครับ กว้างสุดๆ ผมเอาแค่ buff เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเจ้านี้เพิ่มขึ้นมา ตีพังตัวได้ตีอะไรได้หมด เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเครื่องบิน มันจะเป็นเครื่องบินที่เก่งที่สุดได้ หาจุดวาง ตรงนี้แหละ แต่ว่าจะเล่นสายไหนดี อู้ เราปรับไอ้นี่ได้ด้วยเหรอนี่คืออะไรอะ หมุนไปอีกทางหนึ่งครับ โอ้โห ทำอย่างนี้ได้ด้วยแฮะ เมื่อก่อนไม่มีนะ สายไหนดี เพราะว่าเครื่องบินทั้งสองสาย สายบนหรือสายล่างดีหมด ตัวนี้เป็นสายบนก่อนแล้วกัน อุ้ย เผลอสร้างมาเฉยเลย อืม คู่กันกับอันนี้ เอาให้เป็น infinite อืม แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆ ถ้าวางได้จะดีมาก และถ้าอยู่ในวงน้ำยาจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ตัวนี้จะเป็นตัวพิฆาตมารครับ หนึ่งในตัวที่เก่งที่สุดในเกมอีกตัวหนึ่งครับ Flying Fortress แบบตัวตัวนะ Flying Fortress ก็แข็งแกร่ง ทีนี้การป้องกันของเรานี่เวอร์มากเลยครับ พัฒนาจากตอนแรกๆที่ทรมาน ตอนนี้นี่เป็นอีกตัวหนึ่งไปเลย แข็งแกร่งขึ้นอย่างเยอะ สบายแล้วครับทุกคน โดยเฉพาะวงโจมตีของเจ้าพวกนี้นี่มันกว้างแบบ กว้างจนไม่น่าให้อภัยจริงๆ <laughs> กว้างมาก นะเราได้ Flying Fortress แล้วครับ ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่ การป้องกันดีมาก ได้รับการ buff ของ Alchemist ได้รับการ buff ของเจ้านี่ นี่ เดี๋ยวผมจะอัพให้สามารถกด buff ตีเร็วได้ ยิ่งโหดเข้าไปอีก ตอนนี้นี่เล่นอะไรก็ได้แล้วอะ อืม นอกเหนือจากที่ลงไปนี่เราจะทำอะไรก็ได้แล้วครับ อย่างเช่นเราจะเล่นเจ้าเครื่องบินตัวนี้ก็ได้ วง buff ของเจ้านี่มัน ได้อยู่นะ ผมไม่รู้ว่าวางตรงนี้ได้เปล่าไม่ได้ วางตรงนี้ไม่ได้ ก็วางได้แค่ตรงนี้ได้ไหม ไกลหน่อย ไกลแต่ว่าไม่ได้รับ buff ของ Alchemist ก็ไม่เอาอะแต่ตรงนี้ได้ด้วย ตรงนี้รับ buff Alchemist ได้ครับ ขอแค่ Alchemist buff ให้ได้ผมก็พอละ เพราะว่าเรื่องตีได้ครบ เรื่องตีได้ ตีได้ครบทุกรูปแบบเราแค่เสริมตัวนี้เข้ามาก็ได้ละ เสร็จแล้ว เอาละเอาตัวไหนดี ตัวบนก็เก่ง ตัวล่างก็ดี เอาบนดีกว่า โอ้โห กลายเป็น combo military ที่โหดไปเลยนะเนี่ย พวกเครื่องบินเนี่ยมันเก่งมาก นี่เราเข้าสู่ด่าน เก้าสิบ ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้ตัวเลยครับ เพราะมันไม่มีอะไรโผล่มาให้ผมเห็นว่าอะไรมาแล้วไง เพราะมันโหดมาก ด่าน เก้าสิบห้า ดี ดี ที จำนวนมากเชื่อเถอะ เราจะไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมครับ เราจะจะเห็นอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ เพราะว่าการโจมตีมันรุนแรงเกินไปโดยเฉพาะของ Flying Fortress ที่แบบ มันตีทะลวงตลอดเวลา เห็นไหม ดี ดี ที เราเห็นแค่หัวแค่พริบตาเดียวเท่านั้นครับ ตอนนี้ไม่เห็นเลย แต่ถ้ามองดีๆตั้งใจมองเราจะเห็นแค่แบบ แวบเดียวอะ จบแล้ว <laughs> มาเก้าหกแล้ว <laughs> จากทรมานกลายเป็นซุปเปอร์ ซุปเปอร์เก่งเลยครับ ตอนนี้ทีมเรา ว่าแล้วว่ามันให้เล่นสายนี้ อันนี้ผมวางเล่นๆนะ ไม่จำเป็นก็ได้ วางเล่นๆ เอาไหนดี อันนี้แล้วกัน วงเจ้านี่ไม่ถึง เพราะว่ามันมองไม่เห็นพรางตัวไง มองไม่เห็นพรางตัวก็เสริมเข้าไปอีก อ่ะ ตีได้ครบทุกรูปแบบแล้ว ด่านร้อยแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเอง ยิงมัน โอ้โห แป๊บเดียวพังครับ ได้รางวัลเป็น Insta Monkey Super Monkey ศูนย์หนึ่งศูนย์ คือวิธีการเล่นของผมอะ มันเป็นวิธีการเล่นที่หวัง late game ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ต้นเกมนี่คือ ป้องกันให้ได้แบบพอเหมาะพอ แล้วก็เน้นเน้นฟาร์มเงินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วพอท้ายอะครับ เราจะเล่นอะไรก็ได้ เราจะไปมากกว่านี้เราก็สามารถทำได้ เพราะว่าเราเรามีเงินเพียงพอ แต่ถ้าผมคิดจะไปมากกว่าด่านร้อยเนี่ย การเงินผมจะมากกว่านี้ มากกว่านี้มากๆเลย เพราะว่ายิ่งยิ่งเก็บเงินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีต่อเราในอนาคต และยิ่งมีการเงินพร้อมเท่าไหร่ยิ่งด่านมันเยอะ มันจะยิ่งให้เรามากขึ้น เพราะฉะนั้นอ่ะการเงินเป็นถ้าเราวางแผนจะไป เยอะๆ การเงินสำคัญมาก แต่ว่าถ้าเราคิดจะไปแค่แบบไม่กี่ด่านสิบด่าน การเงินก็คงไม่จำเป็นประมาณนั้นนั่นแหละ เป็นยังไง อ่ะ จบอันนี้แล้วเดี๋ยวพอออกมาละ แต่แต่แบบมันน่าทางน่าจะป้องกันไปได้อีกเยอะเลยอะ แล้วด่านนี้นี่วางอะไรได้เยอะมากๆ hero ก็ดีทุกอย่างได้รับการ buff อะไรอย่างเงี้ย มันโหดไง พอมันได้รับการ buff ของทั้งวิลเลจของทั้ง ของทั้ง Alchemist เนี่ยนะ มันจะกลายเป็นตัวสุดยอดไปเลยครับ สุดยอดจริงๆ พอละ มันผ่านด่านเร็วมาก เพราะว่าการโจมตีบลูนเพิ่งออกมามันตายเลย เพิ่งออกมามันตายเลย มันมันตายอยู่ข้างหน้าครับเจ้านี่ทำ damage เยอะมากแน่ๆสองล้านนะ มาหลังๆด้วยนะ Crossbow Master ยังทำได้แค่หลักแสน เพราะว่าจุดโจมตีของมันมันโดนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า Flying Fortress เนี่ยมันตีตลอดเวลา ตีเยอะด้วย <laughs> ตีเยอะด้วย นอกเหนือจากกระสุน missile ที่เห็นเนี่ย มันยังมีลูกดอกยิงเข้าไปอีกด้วย มันเลยโหดไงครับ ผ่านด่านไวจัดๆพอละ มันไปได้เรื่อยๆอ่ะทีมเนี้ย แต่ว่าถ้า <coughs> ป้องกันยังไม่เยอะพอก็ก็ไปได้ไม่สุดขนาดนั้น ประมาณนี้ครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมก็ทิ้ง ทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอเดียความรู้การเล่นของเกมนี้เอาไว้ ก็แล้วแต่ที่จะ นำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้เลยครับ ผมเปิด เปิดให้ทุกคน ปรับได้ตามใจชอบ <laughs> ประมาณนี้ครับ เอาล่ะไปแล้วดีกว่า ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมจริงๆ สวัสดีครับผม